มองดูใคร
โอ้โห ถอดแว่น
เขาก็มองดูเมียเขาแล้วเนาะ
ไปไป
สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูหนองน้ำทุกคนเอ้ย นี่หนองเห็นไหม หนองน้ำ เป็นหนองของเถ้าแก่นั่นแหละทุกคน หรือว่าเจ้านายนั่นแหละ นี่เป็นหนองที่แบบปล่อยปลานะ มีปลาสะดงสะโดด้วยนะ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันนี่ นี่ไม่รู้คืออะไรนะคะทุกคน กลับมาแล้วแต่ทำงานทุกคน นี่เห็นไหม ปลาบ้วนเลย บรรยากาศแบบร่มรื่นทุกคนเนอะ บรรยากาศเงียบสงบเนาะ ต้นไม้ ตัวเงินตัวทองก็มีนะ เป็นหนอง บรรยากาศตะเวนกำลังจะตกดินนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ บ้านพักคนงาน อย่าดูใกล้เลย เดี๋ยวจะกลัว เห็นไหม อย่าไปดูใกล้เลย บ้านพัก เขาเจ้าใส่ชื่อหยัง ข้อยก็บ่จื่อแล้ว มีต้นสะดอกสะเดาด้วยเด้อ โอ้ นี่ดอกสะเดา ผักสะเดา กินกับลาบแซ่บนะเนี่ยทุกคนดูดิ ผักสะเดาอยู่ประเทศไทยนะคะ อันนี้เป็นศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตถ่ายนะคะ รอบสอง นี่ต้นไทรทุกคน บรรยากาศ เมื่อวานอาจจะถ่ายให้เห็นไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะ อุ้ย มัว นี่ก็จะละเอียดหน่อย อันนี้เป็นไม้อะทุกคน แบบที่เถ้าแก่เขาเอามาไว้ทำโรงทำร้านอะ ไปเอามาจากที่อื่นแล้วก็มากองไว้ตรงนี้ใช่ไหมนะคะ ก็เลยยังไม่ได้รื้อไปไหน เราไม่สามารถรื้อทิ้งได้ เพราะว่าเป็นของหัวหน้านะคะ นี่ก็เป็นบ้าน มันจะรกๆหน่อยค่ะนะ นี่แหละทุกคนบรรยากาศตอนเย็นนะ นี่ก็มีหนองอะเยอะทุกคนเนี่ยต้นไทรดูดิกลางคืนนี่ไม่มีไฟนะ ในบ้านก็ไม่มีไฟมีแต่อยู่ในห้องห้องใครห้องมันอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ก็หลังจากที่น้องน้ำลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ ก็มี น้องน้ำก็ถามไปนั่นแหละว่าทุกคนพอรู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้เนาะก็มี คน มาคอมเมนต์ก็ถูกนะถูกเยอะเลยทุกคน ว่าน้องน้ำอยู่คลอง4คลอง5คลองหลวงอยู่ปทุมอะไรแบบเนี้ยคือน้องน้ำอยากจะบอกว่าทุกคนพูดถูกนะคะแต่ไม่อยากแบบว่าบอกรายละเอียดว่าเราอยู่จุดไหนนะคะทุกคน แต่คือ คนที่คอมเมนต์มาบอกอะว่าเราอยู่ปทุมก็คือคอมเมนต์มาถูกนะคะทุกคนเป็นความจริงแล้วก็เป็นความถูกต้องนะคะ นี่ ค่ะหมาก็จะมาเห่าเหมือนเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูคลอง ดูสิหมาเห่าคนสวยทุกคนเอ้ย ทุกคนอยากไปดูคลองไหมเฮ้ยแต่เราข้ามไปไม่ได้นะรถมันวิ่งเยอะ ไม่สามารถที่จะวิ่งไปดูคลองได้ แต่พามาดูถนนได้ทุกคน นี่ต้นมะขาม นี่ก็เป็นถนนเข้าไปป่า อะไรอย่างนี้นะ ตะเวนกำลังจะตกดิน เราไม่สามารถจะพาท่านผู้ชมไปดูคลองได้ เพราะว่ามันมีรถวิ่งผ่านเยอะ แต่ก็ไม่แน่ถ้าเรามีความพยายามนะคะ บรรยากาศทุกคนทางเข้ามาที่พักของเรา บรรยากาศดีดี ร่มรื่นมาก นี่ อันนั้นก็ทางที่เราเดินมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเราจะเดิน ข้ามไปดูคลองได้หรือเปล่า เฉลยก็ได้มันคือคลอง5ทุกคน เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคนที่เขาจะมา ตึกเบ็ดนะ เห็นไหม น่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ เดี๋ยวจะพามาดูคลองค่ะทุกคน คลองที่ ทุกคนอยากเห็นนะคะ แล้วก็เป็นคลองที่แบบน้องน้ำชอบอะชอบอยู่ตามริมคลองอะไรเนี่ยทุกคนชอบบรรยากาศเนาะ หยุดมันวะ นี่เป็นบรรยากาศ อยู่ด้านหน้าของเรา ไม่ใช่ด้านหน้าของเราหรอกด้านหน้าที่พัก เนี่ยทุกคนที่มองไปอ่ะ อันนั้นจะเป็นคลองนะคะ ถนนแบบโอ้ยรถเยอะมาก ตอนเย็น แต่ น้องน้ำชอบบรรยากาศอยู่ถนนต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวจะพาข้ามไปดู คลอง นี่ทุกคน นี่มันคือ คลอง 5นะคะ ที่แบบว่า คนชอบมาตกปลาอะไรแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือคลอง ชอบอะทุกคนชอบบรรยากาศอยู่ริมคลองนะคะ ก็จะมีสะพานเดินข้ามเห็นไหม อันนี้เป็นคลอง5คลิปนี้ก็จะ พามาเฉลยนะคะว่าเราอยู่ ที่ไหนของประเทศไทยนะคะทุกคน บรรยากาศดีดี มีต้นตาลด้วย2ต้นคู่กัน นี่ทุกคน แล้วก็แบบบ้านช่องอ่ะจะแบบคล้ายๆอยู่ประเทศลาวเลยทุกคนดูสิ ดูสิคะแบบเป็นบ้าน2ชั้นเหมือนที่ลาวเลยอ่ะ ที่ลาวแบบนี้แหละ ตามหมู่บ้านอ่ะ ตามบ้านน้องน้ำอยู่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลอง5สาวน้ำก็ รู้สึกชอบนะ แบบอยู่ประเทศไทยจะมีคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5อะไรแบบนี้ อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มีร้านอาหารทุกคน มีสะพานข้ามเลยเห็นไหม บรรยากาศเนาะ นี่แหละ นี่แหละ แถวที่น้องน้ำอยู่ทุกคน ข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้วแต่คลอง เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบบรรยากาศไหม นี่ก็จะเป็นรถของคนในพื้นที่ บรรยากาศดีมาก จะ6 โมงแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าถ้าเย็นนี่อยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้ยุงมันเยอะ ยุงเยอะนะ วันนี้ก็พามาดูบริเวณ ที่เราพักอีก ครั้งหนึ่งค่ะทุกคนเนาะ แบบว่าเมื่อวานนี้ก็แบบเอาคร่าวๆ วันนี้ก็ละเอียดหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็เมื่อวานนี้คนที่คอมเมนต์มา ที่น้องน้ำถามไปนะว่าเราอยู่ตรงไหน ทุกคนพอรู้ไหม แต่ละคนคอมเมนต์มาก็คือแบบถูกเยอะนะ อยู่ปทุม อยู่คลอง 4 คลอง 5 อะไรแบบนี้บ้างนะ ก็คือแบบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะทุกคน ชอบอยู่ประเทศไทยทุกคน อยู่ประเทศไทยมีการมีงานทำเนาะ ก็มีเงิน พอได้มีเงินแบบใช้จ่ายอะทุกคน อุ๊ย เห็นรังนกทุกคน อุ๊ย รังนก อยากได้ไหมอะ มีสองรังเลยทุกคนเนี่ย รังนกอะไรอะ เนี่ยทุกคน ถ้าอยู่ที่บ้านน้องน้ำนี่แบบเอาไปติดบ้านอะไรเนี่ย โอ้ย ดีเลยนะเนี่ย โอ้ สวยอะ ดูดิ รังนก มีใครอยากได้รังนกไหมทุกคน ดูดิ เอาไปแขวนตามหน้าบงหน้าบ้านอะไรเนี่ย สวยนะเนี่ย เหลืออีกรังหนึ่งด้วย อยู่บนนู่นเลย มะขามก็มีเด้อ หวานบ่วะ ขามหวานหรือขามส้มเนาะ ขามส้ม ใครอยากกินก็มาเอาได้นะ หวาน มันเปรี้ยวไหน ทุกคน วันนี้ก็ไปทำงานกลับมาเนาะ ไปตั้งแต่เช้า ไปประมาณ 7 โมงเช้า 40 แล้วก็กลับมา 5 โมงครึ่งค่ะทุกคน ไปทำงานวันนี้ก็ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็ทำได้นะคะทุกคน นี่แหละ เดี๋ยวเอาไว้วันต่อไป เดี๋ยวน้องน้ำจะมาแบบว่าเล่าให้ฟังนะคะทุกคนว่าทำงานอะไรนะ ทำงานอะไร อยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะ ค่าแรงวันละเท่าไหร่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็พามาดูแบบว่า รอบๆที่พักเหมือนเดิมทุกคน เพราะว่าเราชอบบรรยากาศหั้นนะ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคน ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มก็สิบ่ออกพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดงานเนาะ บ๊ายบาย